สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่บ้านยุคไอทีมีประสบการณ์ตอนที่ไปศึกษาดูงานขณะที่ยังทำงานอยู่ที่หน่วยงานของรัฐนะคะ ทำงานอยู่กับเทศบาล เป็นผู้ดูแลเด็กนะคะ ซึ่งทางหน่วยงานได้นำบุคลากรไปศึกษาดูงานทางการศึกษาที่เมืองเก่านะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ตอนนั้นไปทั้งหมด ร่วมเกือบจะสองร้อยชีวิตนะคะ แม่บ้านทำหน้าที่ประจำก็คือเป็นคนถ่ายรูปเก็บรูปภาพนะคะ โดยที่ใช้กล้องใหญ่ค่ะ เป็นกล้องแคนนอนตัวใหญ่ ก็เก็บงานทุกอย่าง ไปศึกษาดูงานไปดูโรงเรียนต่างๆ จะเก็บถ่ายรูปไว้หมดค่ะ อันนี้เป็นโรงแรมที่ไปพักนะคะ ห้องพักที่โรงแรมค่อนข้างจะเก่าค่ะ เมืองนี้เมืองเก่า เมืองอยุธยา ตกเย็นเราเข้าที่พักเสร็จ เราได้นั่งรถตุ๊กๆที่เป็นรถนำเที่ยวนะคะ เราก็ไปทั้งหมด ไปตรงไหนแล้วก็แวะถ่ายรูปกัน แวะเก็บภาพกันประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ ถ่ายรูปกัน จะมีสภาพที่แตกต่างในแต่ละรูป นี่ค่ะ รูปที่อยากนำเสนอ ตอนนั้นถ่ายโดยใช้กล้องแม่บ้านไม่สามารถมองรู้เลยว่าเป็นรูปอะไร ต้องใช้ memory มาเปิดที่คอมพิวเตอร์ที่บ้านถึงจะเห็นนะคะ เพื่อนๆบอกได้ไหมคะ ตอนที่ถ่ายจะโล่งนะคะ มีเฉพาะแสงสาดส่องไป ไม่มีผู้คนใดๆเลย แม่บ้านถ่าย ถ่ายฝั่งตรงข้ามนะคะ มันเป็นแสงสปอตไลท์ ก็ได้ภาพนี้มาค่ะ ประสบการณ์ที่จดจำไม่ลืมเลยค่ะ ลองดูซ้ำอีกรอบนะคะ ภาพแรกจะเป็นภาพนี้ค่ะ เป็นการถ่ายต่อเนื่องค่ะ ตอนแรกแม่บ้านก็ไม่สังเกต พอดีน้องที่ทำงานด้วยกัน เขามาวงตรงนี้ให้นะคะ บอกพี่สังเกตตรงนี้สิ พอถ่ายภาพนี้ก็เป็นภาพนี้ต่อเนื่องนะคะ อันนี้เป็นส่วนบนของภาพที่สอง แล้วก็อันนี้ซูมของข้างล่าง ได้ภาพนี้มาค่ะ มีใครตอบได้ไหมคะ ว่านี่คือภาพของอะไร จดจำเป็นการไปศึกษาดูงานที่ คือกลับมาแล้วค่อยเห็นนะคะ อยุธยาเมืองเก่า มีสิ่งลี้ลับ จริงหรือไม่ต้องไปพิสูจน์กันค่ะ